ก็ลมเริ่มห่วยละ มาฝั่งเบื้องนั้นก็เหลืองพี่น้อง เริ่มลามมาใส่กันเนาะ เมื่อก่อนมันก็บ่ได้อันนี้เนาะพี่น้อง เมื่อก่อนมันเป็นต้นเดียวเนาะ นี่มันก็เริ่มลามมาหลายต้นนะพี่น้อง ใบเหลืองๆ นี่แม่นนะพี่น้อง นี่คือกันเนาะ ตัวนี้กันเนาะ สบายดี กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baophai khonkaiban คือเก่าเด้อพี่น้อง กับบรรยากาศช่วงบ่ายๆ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาก็สิเอาปูนขาวมาใส่โคนต้นกล้วยเนาะพี่น้อง เนื่องจากต้นกล้วยนี่ก็เริ่มตายพรายหลายแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อก่อนก็เป็นต้นเดียวเนาะพี่น้อง พอหลังๆ มาเนี่ยก็เริ่มลามไปต้นอื่นแน่เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นประมาณสามสี่ต้นเลยพี่น้องเอ้ย ใบเหลืองเนาะ ใบเหลืองใบหักลงพี่น้องเอ้ย กล้วยกำลังงามเนาะ แต่ว่าใบมันมีลักษณะเหลืองเนาะพี่น้อง คือกล้วยขาดน้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันตายพรายเนาะพี่น้อง ก็เลยไปซื้อปูนขาวมาพี่น้อง ก็สิมาโฮยใส่โคนต้นมันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิเอาน้ำหดอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง กันพวกเชื้อโรคเชื้อราเนาะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ ฝากคอมเมนต์เข้ามาทักทายกันได้พี่น้องเอ้ย มันอาจจะมีเสียงเพลงแหน่เด้อพี่น้อง เพราะว่าอยู่ในหมู่บ้านนี่มีงานแต่งเนาะพี่น้อง งานแต่งงานดองเนาะ เพิ่นเอาวงดนตรีมาเสพพี่น้อง ก็สิได้ยินเสียงอยู่ดอกพี่น้อง ตึบๆ อยู่เนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงบ่ายๆ พี่น้องเอ้ย จะได้ก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องเอ้ย นี่เนาะพี่น้อง มันสิเป็นลักษณะแบบนี้พี่น้อง ใบเหลืองๆ เนาะ เริ่มเป็นหลายต้นอยู่พี่น้อง แล้วก็อยู่พุ้นอีกเนาะ แล้วก็ต้นนี้อีกพี่น้อง เมื่อก่อนมันเป็นต้นเดียวเนาะพี่น้อง มันก็เริ่มลามไปเนาะพี่น้อง บรรยากาศช่วงบ่ายๆ พี่น้องเอ้ย เฮาก็สิเอามาใส่ทุกต้นเลยเนาะพี่น้อง กันไว้เนาะ กันพวกเชื้อราเนาะพี่น้อง สิมาโรยใส่รอบๆ โคนมันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย นี่ปูนขาวเฮาก็ได้เตรียมมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิมาโรยใส่ โอเคพี่น้อง
ໄວ້ກົດເອົາ. ກົດເອົາ.
ตอนนี้ก็หว่านปูนขาวแล้วแล้วเนาะพี่น้อง หว่านปูนขาวแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาก็สิมาหดน้ำเนาะพี่น้อง เดี๋ยวให้มันแดดอ่อนๆ กว่านี้ก่อนเนาะ สิมาหดน้ำพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ใบมันอยากเหลืองๆ แนวนี้เนาะ เพราะว่ามันเริ่มตายพรายเนาะ เมื่อก่อนก็บ่ได้เป็นพี่น้องเอ้ย มาชุดนี้แหละเป็นพี่น้อง เนื่องจากปีนี้ก็ฝนมันรินหลายแน่พี่น้องเอ้ย ฝนรินเลยเนาะ มันอาจจะทำให้รากต้นกล้วยมันเน่าเนาะพี่น้อง มันเน่าแล้วมันก็เป็นเชื้อราเนาะพี่น้อง ปีนี้มันฝนดีหลายพี่น้องเอ้ย ก็เลยลองเอาปูนขาวมาหว่านใส่เนาะพี่น้อง มาฆ่าพวกเชื้อโรคเชื้อราเนาะพี่น้อง ลองเบิ่งเนาะ เพราะว่าก็ยังบ่ทันได้ทดลองดอกพี่น้อง กำลังมาทดลองครั้งแรกเนาะ มาลองเบิ่ง พี่น้อง แล้วก็เอาน้ำมาหดเนาะพี่น้อง หดเบิดนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าฝนเบิดแล้วเนาะ ดินมันก็เริ่มแห้งพี่น้อง ก็สิหดเบิดทุกต้นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เอาหัวอันไหนสปริงเกอร์มาเปิดใส่อยู่นี่ก่อนเนาะ หดทางนี้ก่อน ก็ซ้ำแดดมันบดทางฝั่งเบื้องนั้น จั่งสิไปหดเบื้องนั้นพี่น้องเอ้ย นะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอยู่สวนพี่น้อง ลมก็ห่วยแน่เลย มื้อเช้านี้ลมแฮงพี่น้องเอ้ย ลมพัดวีวีเนาะ ก็ลมเริ่มห่วยละ มาฝั่งเบื้องนั้นก็เหลืองพี่น้อง เริ่มลามมาใส่กันเนาะ เมื่อก่อนมันก็บ่ได้อันนี้เนาะพี่น้อง เมื่อก่อนมันเป็นต้นเดียวเนาะ นี่มันก็เริ่มลามมาหลายต้นนะพี่น้อง ใบเหลืองๆ นี่แม่นนะพี่น้อง นี่คือกันเนาะ ตัวนี้กันเนาะ เลยเอาปูนขาวมาใส่ เห็นเขาว่าฆ่าพวกเชื้อโรคเชื้อราเนาะพี่น้อง ลมมาอีกแล้ว เริ่มหนาวเข้าหนาวเข้าแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ลมพัดวีวีพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้อง ตอนนี้ก็หดน้ำแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ สิ 5 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย หดน้ำกำลังแล้ว หดน้ำแล้วก็เกือห่านเกือไก่เนาะ อู้ ลมพัดวีวีพี่น้องเอ้ย ลมแฮงอีหลี นี่แหละพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้จบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย จะได้ก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจให้แหน่พี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้อง